ณสถานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ณนฤมิตแห่งความศรัทธาณนคราแห่งบารมีณปฐพีเมืองอ่างทอง เสียงย่ำระฆังจากพระคุณเจ้าวัดขุนอินทประมูล ดังกึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณ เสมือนเป็นสัญญาณแห่งความศรัทธา ที่สถิตอยู่คู่ชาวอ่างทองมาหลายชั่วอายุคน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พระพุทธสัญญาองค์ใหญ่ ซึ่งประดิษฐานณที่แห่งนี้คือ พระพุทธสัญญา นามขุนอินทประมูล หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองอ่างทองมากว่า หกร้อยแปดสิบห้า ปี และถือเป็นพระพุทธสัญญาที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในสยามประเทศ และหากแม้เอื้อนเอ่ย นามของพระพุทธสัญญาองค์นี้คราใด คงจะไม่มีผู้ใด ที่ไม่รู้นามของขุนอินทประมูล บุรุษผู้มีความศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ผู้ซึ่งยอมสละชีวิตเพื่อทำรงไว้ซึ่งความศรัทธา ในกุศลบุญ จนเกิดเป็นองค์พระปฏิมา ตั้งเด่นสง่าอยู่ณปัจจุบัน จังหวัดอ่างทอง โดยการนำของนายวิศวะ สะสิสมิท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดอ่างทอง และพระครูวิเศษชัยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดขุนอินทประมูล ขอเชิญทุกท่าน ร่วมย้อนรำลึก ในการจำลองเหตุการณ์เมื่อครั้งประวัติศาสตร์ คือแซ่สองรอยตำนานของท่านขุนอินทประมูล ในการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมชุด ขุนอินทประมูล รอยศรัทธา จารึกแผ่นดินณ บัดนี้
ยัสสานุสรเนนาปี อันตริเคปิปานิโน ปฏิทิตามะทิขัจฉันติ ภูมิยังวิยาสัพพทา สัพพุปัทวชารัมหายะ